โอเคครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ทั้ง ทางในห้องแล้วก็ที่บ้านด้วยนะครับเอ่อก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าอยู่ดีๆผมเผลอไอขึ้นมานะครับ อย่าตกใจนะครับ ผมไม่ได้เป็นโควิดนะ พอดีเพิ่งผ่าตัดเอ่อโพรงจมูกมาครับ เพิ่งลุกจากเตียงผ่าตัดมาวันสองวันนี้เอง เพื่อมา YOLO Talk เลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับ ที่ทาง Smart เอส เอ็ม อี ครับให้เกียรติ แล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานที่ถ่ายรูปผมได้เหมือนแบบ เป็นเป็นตัวแข่ง e-sport มากเลยครับ ผมชอบมากเลยครับพี่ ก็เอ่อก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ผมชื่อออฟนะครับเอ่อวัชระทองสุขครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบแปด ปีครับเอ่อมีธุรกิจหลักๆ ก็จะเป็นบริษัท อีคอมเมิร์ซชื่อ บี ฟอร์ มี นะครับ จะเป็นการขายพวกสินค้าของใช้ในบ้าน แล้วก็ เอ่อของใช้ในรถของเล่นต่างๆ นานาหลายหมวดเลยครับ โดยที่แพลตฟอร์มหลักๆที่เราขายกันครับ ก็จะเป็นใน Facebook TikTok ไลน์ แล้วก็มี Instagram ด้วยครับ เอ่อแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งที่กำลังทำอยู่นะครับ ก็เป็นบริษัทชื่อเด็กประกอบการครับ เป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเอ่อให้ความรู้เรื่องการทำออนไลน์นะครับ โอเคครับ เอ่อส่วนตัวผมเริ่มทำธุรกิจจริงๆจังๆเนี่ยน่าจะช่วงประมาณม สี่ครับ ตอนนั้นอายุ สิบหก ปีกำลังแบบเป็นวัยที่ อยากกำลังอยากมีแฟนเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านอ่ะไม่มีตังค์ จนแบบจนเลยพี่ คือแม่ก็คือเป็นแม่ค้าขายข้าวถ้วย พ่อก็เป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ย เราพอเราขึ้นม สี่ เราเริ่มแบบเอ๊ะการไม่มีตังค์ตอนมต้นอ่ะมันไม่ได้ลำบากอะไรกับชีวิตเรามาก เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีข้าวกินมีอะไรเนาะ แต่พอผมขึ้นม สี่ เนี่ย ตอนนั้นอายุ สิบหก ก็คือ สิบสอง ปีที่แล้ว มันเริ่มมีอินเทอร์เน็ต มันเริ่มต้องมีโทรศัพท์ เริ่มมี เอ็ม เอส เอ็น Chat อะไรเงี้ย ถ้าอยากจะคุยกับ สาวอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีโทรศัพท์ มีเน็ต มีอะไรเงี้ย แต่พอเราไม่มีเนี่ย เราเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นปัญหากับชีวิตเราแล้ว ผมก็เลย เอ๊ะ แล้วตอนนั้นน่ะเรามีอะไรบ้างวะ คือผมอ่ะเป็นคนติดเกมมากๆ ตั้งแต่ช่วงม.ต้นแล้ว คือ เรียนเสร็จปุ๊บต้องวิ่งไปร้านเกมทุกทุกเย็นเลยเพื่อไปเล่นชั่วโมงละสิบบาท แม่จับได้แม่ก็ตี พอเราเล่นไปสักพักครับ ตอนนั้นมันมีเกมที่กำลังฮิตๆเลยก็จะมีเอ่อพวกโยกัง แร็กนาร็อก คาบาว อะไรพวกนี้ครับ ตอนนั้นผมติดเกมโยกัง เกมเก็บเลเวลอะครับ คือ ตอนนั้นก็เล่นก็เล่นเป็นจริงเป็นจังมากเลยครับไปตี monster นู่นนั่นเก็บของมา แล้วก็เอาของไปขายได้เงินในเกมมา ทีเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่คนเขาแบบเป็นกลุ่มคนทำงานนะครับ เขาอยากที่จะเอาเงินในเกมอะ ไปซื้อของอะไรบางอย่างในเกมเพื่อให้ตัวเขาเทพขึ้น สมัยนั้นเราเรียกกันว่าการขาย M ครับ คือขายเงินในเกมเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินจริง ผมเองด้วยความที่เล่นเยอะ เราก็มีความสามารถในการหาหา item หาเงินในเกมเนาะ ผมก็เลยลองลองดูดีว่าถ้าเราจะเอาเงินในเกมอะไปขายเป็นเงินจริง มันจะทำได้จริงๆไหมมันมีคนซื้อหรือเปล่า พอทำครับ ผมเก็บอยู่ประมาณน่าจะครึ่งเดือนครับ ก็ตี monster เปิด bot นู่นนี่นั่น ได้เงิน M มาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งแล้วก็ไปขาย ก็ได้เงินมาครับ ก็ได้มาประมาณสี่ห้าพันบาท เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีโอกาสแล้วว่าเราเล่นเกมไปได้เงินไปด้วย แถมยังมีเงินไปเติมโทรศัพท์เพื่อคุยกับแฟนด้วย หลังจากนั้นผมก็เลยโอเคงั้นผมทำมันเต็มตัวแล้วกัน ก็กลับมาบ้านก็ไม่ทำเลยครับ ก็เล่นเกมเพื่อแต่ว่าเล่นเพื่อหาเงินครับคำว่าเล่นเพื่อหาเงินเนี่ยก็คือ เราเน้นเป็นพ่อค้า คือเราไปกว้านซื้อของในตลาดมาราคาหนึ่งแล้วเราก็ไปขายเป็นอีกราคาหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ผมมาทำตลอด ก็เขาจะเรียกกันการรับของร้อน รับของถูกไปขายแพงในตลาดนะครับ พอทำอยู่พักหนึ่งเอ่อเดือนหนึ่งครับ ช่วงนั้นม สี่ม ห้าเนี่ยผมได้เดือนหนึ่งประมาณหมื่นสองหมื่นบาทที่เป็นกำไรเข้าตัวครับ พอถึงจุดหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย มันมีวิธีทำให้ได้มากกว่านี้ไหมวะ ไหนๆก็ทำได้เดือนละหลายหมื่นขนาดนี้แล้ว ก็เลยเริ่มมองหลาย ๆ เกมขึ้นครับ เราไม่ได้ขายแค่โยกังอย่างเดียวแล้ว ผมเริ่มมองที่จะไปทำเกมอื่น ๆ ด้วยณเวลานั้นนะครับ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่มีซัพพลายเออร์ คือไม่มีคนส่งเงินในเกมมาให้เราขาย ตอนนั้นมันโชคดี จะเรียกว่าโชคดีก็ได้ครับ มันมีบริษัทจีนบริษัทหนึ่งครับ เข้ามาในไทยพอดี เขาเข้ามาเปิดเป็นบริษัทที่เอ่อเขาเป็นบริษัทที่มีเกมเมอร์เยอะมากในมือครับ แล้วก็หาเงินในเกมมาให้เขา แล้วเขาก็เป็นนายหน้าในการขายเงินในเกมให้ผู้เล่น ตอนนั้นอ่ะคนในไทยยังไม่ค่อยมีใครรู้จักไอ้บริษัทนี้เท่าไหร่ครับ ผมเลยเข้าไปเป็นตัวกลาง ไปเป็นเอเจนซี่ให้บริษัทเขาครับ ก็คือไปเอาเงินในเกมเขาเอามาขาย แล้วผมก็กินส่วนต่าง ก็ได้ค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออกลายเป็นว่าจากที่ผมได้เดือนละแค่หลักหมื่นนะครับ ตอนนั้นอายุน่าจะประมาณสิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มได้หลักแสนแล้ว พอเราเริ่มมีเงินเงินทุนหลักแสนหลายแสนแล้วครับ เพราะว่าได้เป็นมันมันได้หลายเกม มันปั้นเงินได้ไวมาก ตอนนั้นก็มีโอกาสเข้ามาครับ เอ้ย แล้วถ้าสมมติเราไม่ได้ขายเงินในเกมอ่ะ เราเปิดเกมเองเลยได้ปะวะ ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสได้ไปรู้จัก dev ครับ dev คือนักพัฒนาเกมท่านหนึ่ง เขาชวนผมไปเปิดเกมเพราะเห็นว่าเราอ่ะก็เออก็มีชื่อเสียงในวงการเกมนะขณะนั้นเพราะผมเป็นพ่อค้า พอไปได้ทำกับเขาครับ ผมก็เปิดเกมเกมหนึ่งขึ้นมาครับ ก็เอ่อเดือนแรกครับ ก็มีคนเติมเข้ามาอยู่ประมาณ สองสาม แสนบาท ซึ่ง สองสาม แสนบาทเนี่ย ตอนนั้นต้นทุนยังไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเราดีลกับ dev ว่าได้เงินคนที่เติมมาหาเราอ่ะ แบ่งกันคนละครึ่ง ถ้ากับผมก็ได้แสนกว่าบาท เขาก็ได้แสนกว่าบาท ทีนี้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนนั้นคนเล่นมันแค่หลักร้อยคนเองอะยังได้เงินขนาดนี้ถ้าคนเล่นมากกว่านี้มันจะได้เงินขนาดไหนเนาะผมก็เลยเลือกที่จะ งั้นลองทำการตลาดกับทางเซิร์ฟเวอร์เกมดูว่าทำยังไงให้คนมันเล่นเยอะขึ้นกว่าเดิม ก็เลยตอนนั้นรู้จักยิง ad Facebook พอดีครับ มันเพิ่งมาใหม่ๆ ผมกดยิงโฆษณา Facebook ไปแบบงูๆปลาๆเลยครับ ซื้อหนังสือมาอ่าน ก็ยิงไป ห้าพัน บาทได้ครับ ก็คนเข้ามาเล่นหลักพันคนนะครับ ตอนนั้นเป็นเซิร์ฟแรกๆที่ยิง ad เป็น ก็พอเดือนนั้นนะครับจำได้ว่ายอดเติมเงินเข้ามาในเกมอะครับ อยู่ประมาณ หกแสนกว่าบาทโหผมแบบตกใจมากเลยแบบมันมันเป็นเงินก้อนใหญ่มากในระยะเวลาแค่เดือนเดียวครับ เราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันเริ่มจะสเกลได้แล้วนะ นี่เราทำแค่เกมเดียวเองนะเว้ย ถ้าเราทำหลายเกมไปพร้อมๆกันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มหาทีมงานครับ ก็จะมีชวนเพื่อนที่รู้จักกันมามาทำมาช่วยตอบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ปั้นเงินได้อยู่พักหนึ่งครับทำอยู่อย่างนั้นนะอยู่ประมาณปีสองปี ตอนนั้นก็เกือบๆที่จะเรียนเรียนน่าจะใกล้จบแล้วครับ ก็มีเงินเก็บอยู่ประมาณ สามสี่ ล้านบาทได้ครับณณตอนนั้นก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากสำหรับเด็กที่เรียนกำลังจะจบอะครับ แต่ว่ามันมันมาพีคจริงๆ คือช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ช่วงนั้นรู้จักกับคริปโตเคอเรนซีครั้งแรก บิตคอยน์ครับ ตอนนั้นคือเป็นช่วงที่บิตคอยน์ขึ้นมาสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเขาณปี สองพันสิบเจ็ด ก็สมัยนั้นผมรู้จักกับเครื่องขุดบิตคอยน์คือพอคือถ้าเราเอาเงินนะครับไปซื้อเครื่องขุดมา ตอนนั้นจำได้ราคา แปดหมื่น เราจะขุดเงินได้วันละหกร้อยเอ้ยประมาณแปดร้อยบาท หมายความว่าสามเดือนคืนทุน ตอนนั้นคิดแค่อย่างนั้นครับ ผมพอลองเอาซื้อมาขุด สามสี่ เครื่อง เอ้ยมันได้เงินจริงว่ะ พอมันทำอย่างนี้ได้ปุ๊บผมเริ่มคิดละ เริ่มเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็ว ก็เวลาเจ็บมันก็จะเจ็บเร็วกว่าเพื่อนนะครับ เราก็เลยเฮ้ยเรามีเงินอยู่สี่ล้านว่ะ ถ้ามันละเครื่องละแปดหมื่นอ่ะ เราไม่น่าจะซื้อได้ประมาณห้าสิบเครื่อง สิ่งที่ผมทำผมเอาเงินทั้งหมดครับไปซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ครับ ตอนนั้นได้เงินมาวันหนึ่งประมาณ สี่หมื่น บาทครับ จ่ายค่าไฟเดือนละประมาณ สองแสน ความรู้สึกตอนนั้นแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกเดินไปแล้วทะเลแหวกให้ครับ มันโคตรเท่อะพี่ ความรู้สึกนะตอนนั้นนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเนี่ยแม่งคือ passive income ของเด็กรุ่นเราอ่ะ มันเหมือนเหมือนตอนนั้นแบบ เอ้ยมีเงินเดือนละล้าน เอาเงินไปทำอะไรดีวะ เปิด search ในพันทิป คิดแบบเด็กๆอะครับ พอทำไปอยู่ได้ไม่ถึงดีใจได้ไม่ถึงเดือนเลยครับ บิตคอยน์ราคาร่วง ร่วงแบบลงเหวอะครับ ณ ณ ตอนนั้นนะครับ กลายเป็นว่าไอ้เครื่องขุดที่เราซื้อมาครับ ขุดไม่คุ้มค่าไฟด้วยซ้ำ หมายความว่าผมอาจจะขุดได้แค่แสนแปด แต่ผมจ่ายค่าไฟเดือนละสองแสน แล้วด้วยความที่พอมันเริ่มทุกอย่างมันเริ่มราคาตกหมดอะเครื่องขุดมูลค่ามันลดลงครับ เราไม่สามารถไปขายราคาเดิมได้ เพราะไม่มีใครอยากได้ กลายเป็นว่า เงินเก็บผมแทบจะหมดเลยครับ ไม่ไม่เหลืออะไรเลย ตอนนั้นก็เพิ่งแบบเพิ่งซื้อบ้านด้วยกะว่าเอ้ยเดี๋ยวมีเงินขุดบิตคอยน์มาแล้วก็ไปจ่าย กลายเป็นว่า เอ้ยเราแทบล้มทุกอย่างเลย แต่ว่านาทีนั้นมันฉุกคิดขึ้นมาได้ครับว่า เออเราเองมาถึงวันนี้ได้ครับ มันก็เราไม่ได้มาจากการที่เราเป็นคนรวยหรือการที่เรามีอะไรเยอะแยะนี่หว่าเรามาจากศูนย์ การที่เรามาถึงตรงนี้ได้ครับ ทุกอย่างมันคือกำไรของเราแล้ว เพราะงั้นตอนนั้นที่ผมทำคือผมดูว่าผมยังเหลืออะไรอยู่บ้าง สิ่งที่ผมเหลือตอนนั้นครับ คือความรู้ในการทำโฆษณา ผมเคยยิง ad Facebook ผมยิง ad Facebook เป็น ผมก็เลย โอเคงั้นผมเริ่มใหม่ ผมก็ คิดได้ผมก็ทำเลยครับ ก็ไปดูว่าเฮ้ยตอนนี้ขายออนไลน์เขาขายอะไรกันอยู่วะ ตอนนั้นก็คือ เห็นคนขายพวก สกินแคร์อาหารเสริมเนี่ยเยอะมากลดความอ้วนลดน้ำหนัก ดีท็อกอะไรเงี้ย แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะเข้าไปตลาดนั้นน่ะ ผมผมว่ามันเป็น red ocean แล้วมันมันแข่งขันกันสูงเกินไป ตอนนั้นมันมีหมวดที่ยังไม่มีคนเข้าไปยุ่งครับ คือเป็นหมวดพวกแบบของใช้ในบ้านของใช้ทั่วไป ตอนนั้นเจอโฆษณาของทีวีไดเรกแต่เป็นของต่างประเทศนะครับ มันเป็นโฆษณาตัวหนึ่งที่เป็น ปากกาลบรอยขีดข่วน คือเอาไปป้ายป้ายป้ายแล้วก็ลบรอยขีดข่วน เป็นพวกรอยข่วนแมวของรถอะลบได้เลย ผมว่าคลิปมันน่าสนใจมากครับ แล้วก็ผมก็ลองเอา ไปหาสินค้าในตัวเนี้ยในจีนดูว่ามันขายเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่ามันขายอยู่ประมาณ รู้สึกจะ ศูนย์จุดห้า หยวนนะครับ คือไม่ถึงตอนนั้นไม่ถึง สี่ห้า บาท ผมลองเอามา run โฆษณา คือไปเอาวิดีโอจากต่างประเทศมา แล้วก็มาโพสต์ในเพจ Facebook แล้วก็ run โฆษณาเลย กลายผมขาย สองร้อยเก้าสิบ นะครับ กลายเป็นว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะ run ad ไปพันหนึ่งอ่ะ ขายของได้ประมาณ สี่ห้าพัน บาทอ่ะ แล้วต้นทุนสินค้าต่ำแบบต่ำติดดินนะครับ เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบโอกาสทองแล้วนี่หว่า มันยังไม่มีใครมายุ่งจากกับตลาดนี้เท่าไหร่ ผมก็เลยเริ่มสเกลนะตั้งแต่วันนั้นมาเลยครับ ก็ทำมาปีแรกอะครับ ยอดขายก็ขึ้น ตอนนั้นทำเดือนห้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณเดือนห้าปีสองพันสิบแปด ก็พอปิดปีสองพันสิบแปดไปก็น่าจะได้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะครับ คือต้องบอกว่า ตอนนั้นน่ะที่เป็นปั้นเงินได้ไวมากๆอ่ะส่วนหนึ่งคือผมมีแหล่งรับที่ไทยด้วย คือไปรับที่สำเพ็ง แล้วก็สำเพ็งคลองถมอะไรพวกนี้สินค้ามันหลากหลายเนาะ พอทำปั้นได้เร็วอย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็มีเงินที่มาต่อเงินได้ค่อนข้างไว แต่พอทำไปถึงจุดจุดหนึ่งอะครับ มันเจอปัญหาที่ว่าผมไม่สามารถสเกลคนเพิ่มตามปริมาณงานที่ขึ้นมาได้ ผมก็เลยมองในมุมของคนทำคนเคยทำเกมเนาะเคยเล่นเกมตำแหน่งอะไรวะที่ยังขาดไป ตอนนั้นก็เลยรู้สึกจะเริ่มทำบริษัทครับ แต่ว่าจุดประสงค์ที่อยากทำบริษัทนะตอนนั้นน่ะจริงๆไม่ใช่ว่า เอ่ออยากจะโตหรืออะไรหรอกเราเริ่มเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นผมกำลังจะรับคนแล้วมีพนักงานเข้ามาสมัครครับเป็นเป็นเพื่อนของญาติแล้วเขาตอนนั้นยอดขายผมเดือนนึงก็หลักสิบล้านแล้ว เขาผมรับสมัครแอดมินคือคนตอบแชทนะครับ เขามาหาเราแล้วเขาพูดกับผมว่าเออเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนนะว่าพี่จะ ทำกับเราดีไหมพี่ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในบริษัทเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะรายได้งานแอดมินที่ผมให้เดือนนึงคนหนึ่งได้สี่ห้าหมื่นเลยนะณตอนนั้น ผมรู้สึกเอาจริงถ้าพูดย้อนไปตอนนั้นคือรู้สึกเจ็บใจครับ รู้สึกว่าเอ้ยเราก็เราก็มีความพาวของเราพอตัว คุณมาพูดอย่างนี้กับเราได้ไงอะไรเงี้ยก็เลยโอเคงั้นผมจะทำบริษัทให้มันเป็นบริษัท พอหลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มรับคนเก่งๆเข้ามาเรื่อยๆครับ บริษัทมันก็เลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นคือเมื่อก่อนน่ะถ้าเข้ามา search บี ฟอร์ มี อ่ะมันจะไปเจอร้านส้มตำ เพราะว่า location ตอนนั้นมันเป็นร้านส้มตำมาก่อนอะไรเงี้ย พอโอเคเราคิดได้แล้ว โอเคตำแหน่งที่เราขาดมีอะไรบ้างเรารับรับรับเพราะเรามีกำไรเหลือนะครับ แล้วก็ผมก็ทำออฟฟิศใหม่เลยให้มันดูเป็นการเป็นงาน พอทำมา พอรับคนเก่งๆเข้ามาทำงานด้วยครับก็กลายเป็นว่าเออบริษัทมันโตเร็วขึ้น แล้วผมเองก็ไม่ได้เครียดด้วย คือไม่ว่ารับใครเข้ามาผมรู้สึกว่าเขาเก่งหมดเลยเพราะผมไม่มีประสบการณ์ด้านบริหารธุรกิจเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราก็ ยึด โมเดลเดิมเนี่ยมาตลอดก็ทำมา สองสาม ปีครับบริษัท บี ฟอร์ มี เนี่ยก็คือยอดขายเนี่ยก็คือสามารถเช็คในกรมพัฒน์ได้เลยก็คือขึ้นหลักร้อยล้านและแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็คือสองร้อยกว่าล้าน แล้วทีนี้ครับปัญหาหลักๆที่ผมเจอณปัจจุบันของ บี ฟอร์ มี ครับคือว่า ต่อให้ผมมียอดขายเป็นพันล้านนะครับผมก็ไม่สามารถเข้าบริษัทหลักทรัพย์ได้ เพราะไม่มีใครรู้รู้จักผม คือต่อยอดขายเยอะแค่ไหนอะ คือผมพูดได้เลยผมขายขายตั้งแต่ราวตากผ้าไม้แขวนเสื้อแก้วเก็บความเย็นถังขยะอัตโนมัติ ถุงซิปคลุมเสื้อนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งแชมพูเปลี่ยนสีผมแต่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันออกมาจากบริษัทเราอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเคงั้น branding ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ก็เลยปัจจุบันนะครับก็เลยทำกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาครับชื่อกลุ่มงานบ้านสมาคม ไม่รู้มีใครในห้องนี้รู้จักหรือเปล่าก็จะเป็นกลุ่มที่เรารวบรวมแม่บ้านพ่อบ้านที่ เคยซื้อสินค้าออนไลน์ต่างๆครับมาอยู่ด้วยกันเพื่อว่าป้องกันไม่ให้เขาว่าถูกหลอกอะไรเงี้ยเราก็เลยสร้าง community นี้ขึ้นมา เพื่อให้คนได้มันพูดคุยกันแล้วก็รู้จักเราในนามของเจ้าของกลุ่มงานบ้านสมาคมครับ อ่ะก็ ก็น่าจะประมาณนี้ครับมีคำถามไหมครับ
ในกลุ่มนั้นนี่คือสามารถเข้าได้เลยไหมคะ เป็นกลุ่มส่วนตัวหรือว่าเป็นกลุ่มใน Facebook หรือว่าเป็นกลุ่ม
อ๋อครับ
ใน ไลน์ เป็นกลุ่มในไหนคะ
เป็นกลุ่มสาธารณะครับใน Facebook ครับ
ค่ะใน Facebook แล้วเขาก็คือกด invite ตัวเองเข้าไปได้เลย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะมาแชร์กันใน Trick เหรอ Trick
อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบไปถามกันว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้อนี้หอมไหม
ค่ะ อ่าฮะ
หรือว่าซื้อสินค้าตัวนี้จะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วมันก็จะเหมือนเป็นให้เรามีตัวตนในการให้คำปรึกษาเขา
อ่าใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งมันสามารถสร้างรายได้ในการรับสปอนเซอร์ได้ด้วย แต่ว่า
อ่า
ณวันนี้ยังคือก็มีติดต่อมาหลายเจ้าแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้รับใช่ครับ
ค่ะ ก็อันดับแรกเราก็เหมือนได้ได้แชร์ข้อมูลก่อน เราเป็นคนที่ให้คำปรึกษา แล้วก็ต่อยอดเราแล้วก็คือสามารถที่จะรับรายได้เพิ่มเติมได้
อ่า ใช่ครับจริงๆจุดประสงค์คือเราอยากเป็นคนที่ลูกค้าไว้ใจครับ ในวันที่เราแบบออกมาขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอย่างน้อยเขารู้จักเราเขาก็กล้าที่จะซื้อกับเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ สำคัญสุดมันคือการมีตัวตนใช่ไหมคะ
ก็ในคือด้วยความที่ผมอะไม่ได้มีตัวต้นมา
ค่ะ
ตัวตนมาสี่ห้าปีแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าในช่วงแรกอะเอากระแสเงินสดให้ได้ก่อน
ค่ะ
เพื่อมาปั้นตัวตน ผมพูดตรงๆเลยคือกลุ่มงานบ้านสมาคมเนี่ยครับมันก็ใช้ budget พอสมควรเหมือนกันในการปั้นกลุ่มตอนนี้ครับ เพื่อให้คนมารู้จักมาติดตาม แต่ว่าผมก็เอาเงินจากในโมเดลเดิมที่เคยทำอยู่ เอามาปั้นตรงนี้ครับ เพื่อที่เป็นการลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจก็คือการมีตัวตนแหละเนาะก็ว่าได้ก็คือเหมือนอย่างน้อยๆเขารู้จักเรา
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะฝากอะไรสำหรับทุกคนเลยที่อาจจะอยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์เหมือนกับ
ครับก็เอ่อถ้าจะฝากให้ตรงกับคอนเซปต์เนาะผมผมรู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรใหม่ๆอะครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถวางทุกอย่างเป็น dialogue เป๊ะๆได้หรอกว่า อันนี้ทำแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ บางทีมันต้องทำไปก่อนครับ ให้มันไปเจอปัญหา แล้วเราถึงจะค่อยแก้มันได้ครับ ถ้าเรามัวแต่คิดสุดท้ายอะครับ มันจะไม่ได้ทำครับ
แล้วมันก็ล้มมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะอยากฝากอีกนิดนึงค่ะถ้าล้มแล้วมีไอเดียไงบ้างคะให้เราแบบให้มันขึ้นมาได้ใหม่ให้มันลุกขึ้นมาได้ใหม่ไอเดียอะไรที่ไปจุดให้ลุกขึ้นมาจากวันนั้นที่อยู่ดีๆในพริบตาก้อนนั้นสี่ล้านก็หายไปเลยแล้วก็ยังกล้าที่จะกลับเข้ามาลงทุนในโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมชอบประโยคนึงจากซีรีส์มากเลยครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเป็นซีรีส์เรื่องไหน เขาบอกว่าตราบใดครับ ที่เรายังไม่ตายอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ถึงเวลา เออหนูมีคำถามอีกอันหนึ่งก็คืออย่างเช่นใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราจะสมมุติว่าถ้าเรามีร้านค้าออนไลน์แล้วค่ะ เรามีอะไรที่แบบบอกต่อให้เราออนไลน์ได้ละ เราในเรื่องของต่อยอดอะค่ะ การยิง ad หรือการอะไรก็แล้ว แต่เราศึกษาหรือว่าสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรึกษาจากใครได้บ้าง connection อะมันคือเหมือนแบบว่า คือจากที่พี่เริ่มต้นจากล้มแล้วลุกแล้ว ยังไงที่ทำให้เราต่อยอดแล้วเราไปที่ถูกทางคะ
อ๋อ เออคืออย่างนี้ครับ สมัยที่ผมยิง ad จริงๆผมก็ซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็เข้า YouTube ไปดูว่ามีใครสอนไว้บ้างครับ แล้วเราก็เอามาลองทำตาม พอเราทำมาสักพักเราก็จะเจอปัญหานั่นแหละ ผมถ้ามันแก้ไม่ได้จริง ผมก็จะพยายามไปเข้าคอร์สนู่นนี่นั่น คือต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่เรียนเรียนเยอะมากๆกับการทำธุรกิจออนไลน์ครับ เรียนยิง ad เรียนนู่นนี่นั่น แต่ว่าการไปเรียนนะครับผมไม่ได้มองว่าไปแล้วผมจะต้องจะต้องได้ทุกอย่างที่เขาสอนกลับมา ผมเพียงแค่ต้องการจิ๊กซอว์บางตัวที่ผมขาดไป เพื่อเอามาเติมธุรกิจของเราแค่นั้นเองครับ พอเราคิดแค่นี้เราจะได้จิ๊กซอว์ในจำนวนที่เยอะมากๆ เพื่อต่อภาพของเราให้มันเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นครับ